สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับนี่คือ TOYOTA Camry 2.5 HV ปี 2018 เป็นโฉม TNGA Platform นะฮะท่านผู้ชมสีบรอนซ์เงินครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะตัวท็อปของเขาเลยเนี่ยจะเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับตัวรองท็อปเนี่ยออกห้างป้ายแดง 1,639,000 บาทวันนี้มาจอดที่ผมนะฮะผมขาย 889,000 บาทเท่านั้นคู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆนะฮะเลขไมล์ใช้งานไปแล้วแสนกว่ากิโลนะฮะต้องบอกว่าถ้าเทียบกันในอัตราปีต่อปีแล้วนะฮะก็ต้องถือว่าเลขไมล์อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับปีหนึ่งก็ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 25,000 กิโลนะฮะ คันนี้นะฮะท่านผู้ชมใครสนใจบอกได้เลยว่า ก่อนที่จะรีวิวนะผมรับประกันไว้ก่อนเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ใครสนใจอยู่ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะผมเชื่อเหลือเกินนะฮะว่าถ้าคุณสนใจและดูจบ สามารถที่จะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อกับผมได้เลยนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวตามไปรับชม พร้อมๆกัน เริ่มจากด้านหน้านะฮะท่านผู้ชมรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ โฉมนี้นะฮะไฟหน้าเขาจะเป็น LED เต็มระบบเลยนะครับโปรเจคเตอร์ LED มีไฟ daytime มาให้นะฮะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เป็น LED ด้วยเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ 2 ตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมโลโก้เขาก็จะเป็น สีฟ้านะฮะบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโฉมหน้าเจ้า TNGA Platform เนี่ยต้องบอกเลยว่านะฮะดูโฉบเฉี่ยวดูทันสมัยขึ้น มาถึงตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างเลยเริ่มจาก ฝากระโปรงหน้ากันครับ มาครับ ท่านผู้ชม ผมเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาแล้วนะฮะดูฝากระโปรงก่อนเลยนะฮะสติกเกอร์ต่างๆนะฮะเห็นไหม1 2 3 4 5 5 จุดนะฮะ ลูกยางนะฮะฉนวนกั้นความร้อนนะฮะเม็ดอาร์คสันลอนขึ้นรูปนะฮะสติกเกอร์ นะฮะพลาสติกเนี่ยนะฮะ การกระแทกยังอยู่ครบเลยนะครับและตะเข็บฝากระโปรงแบบนี้เดิมครับท่านผู้ชมนี่แหละของแท้นะฮะ มาต่อกันที่น็อตยึดฝากระโปรงครับท่านผู้ชม นะฮะผมดูจากเดี๋ยวขอ ดูจากนะฮะพินิจพิเคราะห์ดูดีๆแล้วเนี่ยน่าจะมีการขยับ นะฮะน่าจะมีการขยับมาอาจจะมีการเก็บสีเก็บรายละเอียดนะฮะ น็อตฝากระโปรงขยับมันไม่ได้บ่งบอกว่ารถมันชนมานะท่านผู้ชม ผมมีความเข้าใจที่จะบอกท่านผู้ชมว่านะฮะรถยนต์มือสองเนี่ยยิ่งเป็น Toyota Camry เนี่ยรถพวกนี้ตอนที่ออกห้างป้ายแดงเนี่ย ต้องบอกเลยว่ามีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกคันอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น3ปี4ปี5ปีก็ต่อประกันภัยชั้นหนึ่งทุกปีฉะนั้นนะฮะรถยิ่งรถยนต์ที่วิ่งมาแสนกว่าโลเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดรอยสะเก็ดหินรอยกระเทาะนะฮะต่างๆฉะนั้นเมื่อเขามีประกันชั้นหนึ่งอยู่เขาก็สามารถที่จะเคลมได้นะฮะทำสีให้มันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยได้ฉะนั้นรถที่มีอายุ5ปี6ปีนะฮะแล้วน็อตขยับถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่ถ้ารถที่มีอายุ1ปี2ปีแบบนี้ค่อยน่าคิดหน่อยนะฮะท่านผู้ชมแต่น็อตมันขยับแล้วนะฮะสิ่งที่เราจะต้องดูเพิ่ม ในรายละเอียดลงไปเนี่ยนะฮะสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับแล้วดูรายละเอียดรอบๆว่า มันอุบัติเหตุหรือเปล่านะฮะอย่างเช่นนะฮะตามผมมานะครับน็อตขยับผมก็ดูน็อตซอก น็อตซอกไม่ขยับน็อตแก้มไม่ขยับเห็นไหมเนี่ยแก้มคือชิ้นนี้ท่านผู้ชม ไม่ขยับเนี่ยแก้มคือชิ้นนี้นะครับแล้วแง้มดูตรงนี้นิดนึง เห็นไหมว่าน็อตมันไม่ขยับ แบบนี้ไม่โดนแน่นอนนะฮะแล้วก็ซุ้มโช้คเดิมๆไล่เรียงมาจนถึงคาน มีฝาครอบพลาสติกอีกแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอเคครับท่านผู้ชมผมแกะฝาครอบออกไปแล้วนะฮะทีนี้มาดูคาน มาดูความเดิม ชนหรือเปล่า รถสีบรอนเงินคานสีบรอนเงินนะฮะจะมีหน้าสัมผัส ที่เป็นสีดำด้านนะฮะท่านผู้ชมที่ผมเคยรีวิวรถ สีบรอนเงินไปนะฮะเจ้า Camry เห็นไหม เนี่ยเดิมๆสันลอนดูเม็ดอาร์คนะเนี่ยเม็ดอาร์คไล่เรียงมาเลยนะฮะจากจุดนี้นะครับเดิมๆความสม่ำเสมอของสีรูกลมๆเห็นไหมครับ แบบนี้เดิม ไล่เรียงมาจนถึงกระเดื่องล็อกฝากระโปรง เดิมครับก้มมองไปเห็นคานด้านล่างเป็นเหล็กกล่องสีดำนะครับแบบนี้ก็เดิม นะฮะเนี่ยชัดเจนนะฮะ ดูแบบนี้ รู้เลยว่าไม่ชนนะครับท่านผู้ชมไล่เรียงมาจนถึงคานปีกนกด้านขวานะฮะแล้วก็แง้มดูตรงแก้มหน่อย นี่ เห็นไหมครับ น็อตไม่ขยับ ไล่เรียงแก้มคือชิ้นนี้นะไล่เรียงมาจนถึงซอกน็อตแก้มน็อตซอกนะครับเดิมๆซุ้มโช้คต่างๆ ฟันธงได้เลยไม่ชนแน่นอนนะ 1,000,000%นะครับทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับท่านผู้ชม ผมสตาร์ทอยู่นะฮะนี่คือเครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะฮะเบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะให้พละกำลังสูงถึง 211 แรงม้า นะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT รองรับน้ำมัน E20 ได้นะครับต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะฮะพละกำลังเหลือเฟือแต่นอกจากแรงแล้วยังประหยัดนะครับ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้จริงซึ่งผมใช้อยู่นะครับท่านผู้ชมดูห้องเครื่องนะฮะสะอาดสะอาด นะฮะเห็นไหมเนี่ย ไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มเดินนิ่งๆเรียบๆด้วยนะฮะเครื่องสมบูรณ์ สมบูรณ์ครับท่านผู้ชมนะฮะสำหรับเจ้า Camry คันนี้ โอเคครับท่านผู้ชมมาถึงด้านข้างนะฮะช่วงล้อหน้านะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะฮะท่านผู้ชมสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้มาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะ Primacy 4นะครับต้องบอกเลยว่าสภาพยางใหม่มากขนยางยังอยู่เลยนะฮะปีของยาง สัปดาห์ที่ 11 ปี 2023 นะฮะใช้ได้อีกยาวๆเลยส่วนซีรีส์ของยางนะฮะตัวนี้เป็น 215/55 R17 นะครับเป็นขอบ 17 ครับท่านผู้ชม แก้มด้านขวามีสัญลักษณ์ไฮบริดกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะ เส้นสายในการเดินด้านข้างก็ต้องบอกว่าโฉบเฉี่ยวนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมมาพร้อมกับระบบ smart keyless นะฮะคิ้วกระจกทั้ง 4 บาน ตัดด้วยโครเมียมนะฮะแล้วก็เสา B เนี่ยนะฮะเป็นสีดำ piano black สวยงาม มาถึงตรงนี้ผมพาดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกครับ ดูความเดิมนะฮะท่านผู้ชมนี่ เดิมๆนะฮะสีบรอนซ์เงินดูง่ายมากเลยนะ สันลอนต่างๆนะฮะเม็ดอาร์คความสม่ำเสมอของสี sealer นะครับต่อมาดูน็อตซอก โอเคผ่านนะฮะเดิมๆก้มมองตรงแป้นวางเท้าหน่อย นะฮะท่านผู้ชมเห็นหัวน็อตนะ เห็นซับในเห็นต่างๆนะฮะว่าไม่ลุยน้ำ ไม่จมน้ำนะครับมาถึงตรงนี้ก็ดูกระดูกงูเลย นะแกะง่ายนะฮะ Camry นี่ เห็นไหมครับชัดเจนนี่ marking ต่างๆอยู่ครบนะฮะ ชัดๆเลยดูด้านบนเสร็จแล้วนะฮะ ก็ดูที่ชายล่าง นะครับเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คชัดเจนคมๆเลยท่านผู้ชมความสม่ำเสมอของสีนะสติกเกอร์กรประตูนะฮะหมุดบานพับประตูบานถัดไปนะฮะตัวบนตัวล่างไม่ขยับ แบบนี้เดิมๆนะฮะท่านผู้ชมผ่าน บานที่2ดูเหมือนกัน ดูตะเข็บก่อน แบบนี้เดิมๆครับนะฮะความสม่ำเสมอของสีตรงนี้มีเซนล็อกเด็กอยู่นะ กระดูกงู นี่ครับ ชัดเจน นะฮะ คมๆเลยเม็ดอาร์คใส่คืนให้เรียบร้อยนะ ชายล่าง ชายล่างเนี่ยมันจะมีจุดเว้าสีอยู่ในการคีบชิ้นงานสีจะไปไม่ถึง เห็นไหมครับแบบนี้เดิมๆโอเคเม็ดอาร์คชัดเจน มา สะโพกบางๆนะครับต่อมามาดูท้ายครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับไฟเบรกไฟท้ายนะฮะเป็น LED สวยงามเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย4ตำแหน่งนะฮะกล้องมองหลังมีมาให้นะฮะมีคิ้วโครเมียม Camry โลโก้โตโยต้านะครับ สวยงามเปิดฝาท้าย ดูความเดิมของฝาท้ายนะฮะ เนี่ยแบบนี้เดิมๆสีเดิม นะฮะ ทั้งเส้นเลยทั้งขอบเลยเนี่ยนะฮะดูให้ครบ ต่อมาก็ล่องรางน้ำ ชัดเจน แบบนี้เดิมๆนี่ที่เก็บสัมภาระครับท่านผู้ชม กว้างมากเลยนะ กว้างมากเลยนี่ยางอะไหล่อุปกรณ์ลากจูงต่างๆเห็นไหม นี่แทบไม่เคยใช้นะท่านผู้ชมใหม่มากเห็นไหมครับ โอเคยางอะไหล่ก็ใหม่นะฮะเป็นล้อแม็กด้วยนะ ท้ายสวยไม่มีชนแน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวไปดูแถบซ้ายกันต่อ มาครับแถบซ้าย ดูเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเนี่ยสีบอลเงินดูง่าย นะฮะ ตะเข็บ เห็นไหมครับ ชัดๆเลยเนี่ยนะฮะ ที่ลูกยางมี marking อยู่เลยนะฮะชายล่างต้องมีจุดเว้าสีอยู่เห็นไหมเหมือนกัน กับอีกด้านหนึ่งของตัวรถ นะครับแบบนี้เดิมๆนะครับดูจนรู้แล้ว บานนี้มีไฮไลท์อยู่บอกได้เลย นะครับ นี่เดิมๆ สวยงามดูซอก ผ่าน ตะเข็บเห็นไหมครับ เนี่ยมี marking อยู่เลยตามจุดเนี่ยตามลูกยางเนี่ยนะฮะ ใส่คืนให้เรียบร้อยนะ มาชายล่าง เห็นไหมครับเมนอาร์คชัดเจน เสาบีด้านซ้ายมีไฮไลท์ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนเอานี่ก่อน บานพับบานถัดไปเห็นไหมน็อตไม่ขยับเดิมๆสวยๆมีแผ่นเพจอยู่ นะฮะสีดำนะฮะทุกคันต้องมี ไม่แกะแปะใหม่นะดูให้ดีนะฮะรถคันนี้นะฮะ Toyota Motor Thailand นะครับออกรถเมื่อ November 18นะฮะรถปลายปีครับท่านผู้ชมนะฮะจะ19อยู่แล้วนะครับ ผ่านนะฮะหลังคาหน่อยมีสลูปลูกยางดำปีเลย จอดในร่มแน่นอนนะครับ ฟันธง นี่คือ Toyota Camry 2.5 HV นะฮะปี 2018 TNGA แพลตฟอร์มสีบรอนซ์เงิน บอดี้ผมคุยกับท่านผู้ชมได้เลยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำผมรับประกันระบุในสัญญาซื้อขายได้ เอารถคันนี้ไปตรวจสอบ Toyota ได้พาช่างมาดูได้นะฮะไม่มีปัญหา ท่านผู้ชมรีวิวทั้งทีนะฮะต้องดูช่วงล่างด้วยรถดีไม่ดีนะฮะมาผมยกขึ้นมาแล้วนะฮะ Camry นี่ท่อไอเสีย นะฮะท้ายสวยนะครับท่านผู้ชมไม่มีชนแน่นอนแบบนี้ นะฮะนี่หลุมยางอะไหล่นะฮะเพลาหลังไม่ใช่คานหลัง นะครับเห็นไหมฮะไม่มีพ่นกันสนิมด้วยนะท่านผู้ชมแต่ไม่มีสนิม นะครับโช้คนะฮะช่วงล้อดูหน้ายางเต็มเปี้ยเลยเห็นไหมท่านผู้ชม ยางมิชลิน นะครับไล่เรียงมาเนี่ยนะฮะนี่พวก QR code ต่างๆนะครับยังอยู่เลยนะฮะท่านผู้ชม เดิมๆเลยนะฮะช่วงล่างเดิมๆมากๆเลย นะครับมาถึงท่อไอเสียนะฮะ ท่อไอเสียยังมี marking อยู่เลยท่านผู้ชมจุดแต้มสีเห็นไหมฮะยังอยู่เลยนะฮะมีแผ่นพลาสติกรองใต้ท้องอยู่ นะฮะด้านขวาและด้านซ้าย นะครับไล่เรียงมานะฮะผมมองจากตรงนี้ไปเห็นต้นท่อไอเสียนะฮะเห็นเครื่องยนต์เห็นเกียร์ นะครับเนี่ยเห็นไหมเดิมๆเลยสะอาดด้วยนะ ไม่มีสนิม นะครับมาถึงช่วงล้อหน้านะฮะเพลาขับโช้คไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะฮะซีลเครื่องแห้งๆไม่มีน้ำมันรั่วน้ำมันเยิ้มด้วยนะ ด้านนี้ล่ะ เหมือนกันนะฮะเพลาขับด้านนี้เหมือนกันเลยนะฮะพวกปีกนกต่างๆนะครับเดิมๆไม่รั่วไม่เยิ้ม นะครับและนี่คือแผ่นรองใต้ท้องนะฮะใต้เครื่อง ด้านหน้านะฮะก็เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนี่คือ Toyota Camry ปี 2018 นะฮะตัว Hybrid ต้องบอกว่าช่วงล่างแบบนี้นะฮะ ผ่านเลยนะฮะถือว่าเดิมๆเนี่ยนะฮะซื้อรถต้องได้ช่วงล่างประมาณนี้หรือว่าแบบนี้เลยครับ มาครับท่านผู้ชมเข้ามาดูภายในนะฮะของเจ้า Camry คันนี้นะฮะ ภายในตกแต่งด้วยสีดำครับท่านผู้ชม นะฮะ โอเคดูสปอร์ต นะครับ นั่งสบายนะฮะ legroom headroom เหลือๆนะฮะนี่คือรถ ขนาด D segment นะฮะรถเก๋งซีดาน นะครับนั่งสบายอยู่แล้วเบาะนุ่มนะครับ แผงข้างประตูนะฮะกระจกไฟฟ้านะฮะขึ้นลงอัตโนมัติ นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมมีม่านนะท่านผู้ชม เห็นไหมฮะเจ้าของเดิมติดฟิล์มลามิน่ามามือจับ นะครับโอเคเสา C มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยเบาะด้านหน้านะฮะความใหม่นะครับของหนังตึง นะครับสะอาดมีกระเป๋าจิงโจ้นะฮะคอนโซลตรงกลางมีช่องแอร์2ช่อง นะครับปรับความแรงของลมได้มีช่องเสียบ USB 2 ตำแหน่งนะครับพรมพื้นต่างๆสะอาดนะฮะเนี่ย สะอาดสะอ้าน นะครับเบาะหลังที่นั่งอยู่ต้องบอกว่าเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเป็นหนังรูระบายอากาศ สวยนะฮะรูปทรงของเบาะก็สวยนะฮะสภาพดีหนังตึงเปี้ยเลยไม่ขาดไม่ย่นนะฮะไม่ถลอก นี่ที่เท้าแขน เป็นบุหนังนุ่มๆนะฮะท่านผู้ชมเปิดมาใส่แก้วน้ำได้นะครับสามารถมีช่องล้วงไปหยิบของนะฮะสัมภาระที่ท้ายรถได้นะครับ ม่านหลังมีไฟฟ้านะฮะไม่ใช่พูดผิด ม่านหลังเป็นไฟฟ้าไม่ใช่มีไฟฟ้าม่านหลังไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมสภาพโดยรวมใหม่สะอาด นะครับนี่คือรถที่นั่งสบายไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลนะครับถ้าเราได้นั่งในตำแหน่งของผู้บริหารตรงนี้นะฮะ โดยรวมเนี่ยโอเคเลยนะฮะเดี๋ยว step ต่อไปเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับว่าสภาพเป็นอย่างไร โอเคครับท่านผู้ชมผมเข้ามานั่งในตำแหน่งของผู้ขับขี่แล้วนะฮะ เริ่มจากแผงข้างประตูก่อนเลยเห็นไหมครับ ที่เท้าแขนบุหนังนะฮะตรงกระจกไฟฟ้าเนี่ยตกแต่งด้วยสีดำ piano black กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะฮะขึ้นลงอัตโนมัติมี central lock ล็อกกระจกปรับพับกระจกไฟฟ้ามี memory seat ของเบาะให้ 2 ตำแหน่งนะครับสภาพดีนะครับตามมาเลยเบาะที่ผมนั่งอยู่ดูปีกเบาะท่านผู้ชม ไม่มีทรุดนะฮะสภาพดีมากๆเลยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะฮะมีดันหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตามมือมาเลยนะที่เปิดฝากระโปรงหน้าถัดขึ้นมาก็คือที่เปิดถังน้ำมันที่เปิดฝาท้ายปุ่มกันลื่นไถลและนี่ Engine Start Stop นะครับถัดขึ้นไปเป็นช่องแอร์ นะครับเนี่ยเก๊ะใส่ของต่างๆเข้าไปที่เรือนไมล์นะครับด้านซ้ายเนี่ย นะฮะเป็นตัวไอเกพวก ระบบ เครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ Eco Power ต่างๆนะครับแล้วก็เกความร้อนตรงกลางเนี่ยเป็นค่าต่างๆนะฮะระบบความปลอดภัยตัวนี้มี Blind Spot Monitor นะฮะเตือนจุดอับสายตาเวลาที่เราจะแซงทั้งซ้ายและขวานะฮะ RCTA นะฮะ เตือนจุดอับนะฮะเตือนสิ่งกีดขวางขณะถอยมีมาให้ Parking Sensor มีมาให้นะครับก็ต้องเรียกว่าครบครันนะครับเลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 150,000 กิโล รถปี 18 นะฮะ 19 20 21 22 23 24 ตีซะ 5 ปีกว่า 6 ปี นะครับ ใช้งานไปแล้ว 150,000 หาร 6 อุ้ย หาร 6 เท่ากับปีหนึ่ง 25,000 กิโล อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะหาร 12 เดือนหนึ่ง 2,000 โลหาร 30 วันหนึ่ง 60 กว่าโล นะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติเกณฑ์เดียวกับผมเลย ผมไปกลับบ้านเนี่ยนะฮะ ประมาณสัก70 โลส่งลูกไปโรงเรียนด้วยนะฮะใช้งานเหมือนผมนะครับท่านผู้ชมต้องถือว่ายังไม่เยอะนะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วมีตัวเลขให้ถึง240แล้วก็เกณฑ์น้ำมันถัดมาที่คอพวงมาลัยนะฮะก้านด้านขวาเป็นไฟเลี้ยวด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนมี paddle shift นะฮะ ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้พวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสภาพดีมากนะครับ เห็นไหมเนียนๆเลยท่านผู้ชมรับสายวางสายได้และพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าด้วยเห็นไหมเนี่ย เป็นไฟฟ้า นะครับ เจ๋งเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ โอเคครับท่านผู้ชมเริ่มจากหลังคาก่อนเลยนะฮะเป็นหลังคาซันรูฟ นะฮะเนี่ยเปิดปิดได้นะฮะเห็นไหม บ้านเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก PM 2.5 ขนาดนี้ นะฮะใครจะเปิด <laughs> มีม่านนะ นี่มีม่านเปิดปิด นะครับท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันสะอาดตาดีครับ ที่บังแดดนะฮะมีกระจกสองหน้ามีไฟนะครับอันนี้เป็นไฟหาของนะฮะเป็น LED ด้วยนะครับกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ กระจกบานหน้าไม่มีรอยร้าวรอยสะเก็ดหินเสา A มีถุงลมนิรภัยคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำ นะครับ ตรงนี้มีแอร์แบ็กนะครับช่องแอร์เก๊ะใส่ของต่างๆนะครับบุหนังนะตรงนี้เนี่ยความใหม่ดูความใหม่ของเบาะดูปีกเบาะดูพรมนะฮะใหม่มาก นะครับ ถัดมานะฮะ มีช่องแอร์2ช่องมีไฟฉุกเฉินหน้าจอ นะครับตรงนี้ก็แสดงผลในการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะฮะเป็นกล้อง ถอยหลังได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็นระบบทำความเย็น นะครับเป็นแอร์ออโต้นะฮะมีระบบนาโนฟอกอากาศให้นะครับถัดมาที่คอนโซลเกียร์นะฮะตรงนี้เป็นช่องเสียบ power outlet นะฮะแล้วก็ USB นะครับมี wireless charger สามารถที่จะชาร์จมือถือแบบไร้สายได้นะครับมีช่องเก็บของนะครับใส่ขวดน้ำนะฮะเกียร์เป็นเกียร์ eCVT นะฮะหัวเกียร์หุ้มหนังสภาพดีและนี่ครับโหมดการขับขี่ Eco Mode ประหยัดน้ำมัน Normal ก็ธรรมดา Sport ก็ต้องการรีบเร่งนะฮะความเร็วความแรง EV Mode นะฮะ Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าสภาพดีมากๆและนี่คือที่เท้าแขนเปิดขึ้นมาก็ใส่ของได้กว้างนะ โดยรวมเนี่ยโอเคเลยนะฮะสำหรับเจ้า Camry คันนี้ต้องบอกว่าภายในเนี้ยบมากๆนะฮะสะอาดสะอ้านต้องบอกได้เลยว่าเจ้าของใหม่เนี่ยที่ได้ไป คุณได้รถดีแน่นอนนะฮะแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยไม่มีตรงไหนชำรุดหรือว่าเสียหายเลยแอร์เย็นเร็วมากๆด้วย step ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปลองขับครับ ผู้ชมออกถนนจริงกันนะฮะกับเจ้า Camry HYBRID ปี 2018 สีบรอนซ์เงินนะครับ นั่งสบายนะฮะ feeling ก่อนเลยนะฮะนั่งสบายนุ่ม นุ่มนวล นะฮะเงียบแอร์เย็นเร็ว เนี่ยทัศนวิสัยก็ดีพวงมาลัยจับได้เต็มไม้เต็มมือนะฮะ พนักพิงหลังเนี่ยพิงได้เต็มแผ่นหลังนะฮะ การขับ Camry เนี่ยคือความสบายนะท่านผู้ชม ในการเดินทางไกลๆเนี่ยนะฮะโอ้โหผมให้ Camry เนี่ยนะฮะเป็นเบอร์ต้นๆเลยที่ขับแล้วไม่เมื่อยนะฮะขับแล้วไม่อ่อนล้า นะครับ มันนุ่มมันแบบ โอ้ได้ทุกสภาพท้องถนนด้วย นะครับ เนี่ยแหละถ้าใครไม่เคยใช้ Camry นะผมบอกได้เลยคุณลองซะนะฮะแล้วคุณเดินทางไกลๆเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่า มันไม่เมื่อยไม่เหนื่อยนะฮะในการขับรถไกลๆ คันนี้ผมจับอาการนะฮะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยมีความ firm มากๆนะท่านผู้ชม ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารแหลกพวงมาลัยยอยพวงมาลัยนะฮะอาการประจำรุ่นเนี่ย ไม่มี นะแน่น นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรนะฮะท่านผู้ชมบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย ให้พละกำลังสูงถึง 211 แรงม้านะฮะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับอัตราเร่งอัตราการแซง นะฮะทันอกทันใจแน่นอน นะครับแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะผมใช้อยู่นะ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยทำได้สบายเลยเนี่ยเดี๋ยวผมลองอัตราเร่งหน่อย นะ นี่นะท่านผู้ชม นี่104นะเนี่ย104ขึ้นคอสะพาน โอ้โหไปได้อีกนะเนี่ย105ด้วยซ้ำมันนิ่งๆเลย นะท่านผู้ชม ดูนะขึ้นคอสะพานที่105นะ อ้าว เป็นไง105นะขึ้นคอสะพาน นิ่งๆเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะจ้ำตรงนี้ให้หน่อย เอกลักษณ์ของผมต้องจ้ำตรงนี้104เอาอยู่ นะฮะท่านผู้ชมเนี่ยรถสมรรถนะดีจะเป็นแบบนี้ นะครับคนขับมาเอาอยู่ข้างหลังอาจจะกระเด้งนิดนึงนะฮะ ช่วงล่างดีนะฮะท่านผู้ชมอัตราเร่งดีเกียร์เปลี่ยน smooth นะฮะเครื่องยนต์ทำงานได้ดี นะครับอัตราเร่งเนี่ยมาทันอกทันใจเลย เนี่ยมันนุ่ม ขับขี่ดีครับท่านผู้ชม ดีทุกจุดนะฮะ วันนี้ขายแค่ 800,000 นะฮะ 89,000 บาทเท่านั้นเครดิตดีประวัติดี นะครับ จัดได้เต็ม นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะครับสำหรับ Camry คันนี้ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำในการเช่าซื้อรถยนต์มือสองในหลายๆคลิปนะฮะที่ผ่านมาผมก็ต้องพูดแบบนี้ครับว่า สมควรที่จะต้องดาวให้เยอะเข้าไว้ นะครับดาวให้เยอะๆเข้าไว้แล้วผ่อนให้น้อยปี นะครับอย่าไปผ่อนลากยาวนะครับ ผมรู้คุณก็รู้นะฮะว่าดอกเบี้ยรถยนต์มือสองเนี่ย มันแพงกว่าป้ายแดงนะฮะไหนจะมีแวตอีกถูกไหม ฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำเนี่ยคือมันคือการ เช่าซื้อรถ ที่คุ้มค่าเท่านั้นเองนะฮะก็อยากให้ลูกค้าของผม นะครับไม่โดนดอกเบี้ยเยอะนะครับก็จะแนะนำอย่างนี้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับแต่ก็ ไม่ใช่ว่าจะจัดเต็มไม่ได้จัดฟรีดาวน์ไม่ได้นะท่านผู้ชมผมก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับแต่แค่ พูดความในใจว่าในการซื้อรถยนต์มือสองมันควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าจะจัดเต็มผมก็ตอบโจทย์ได้ทุกโจทย์อยู่แล้วนะครับหน้าที่ของผมก็คือขายรถนะฮะ ไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่า ซื้อรถกับผมต้องดาวเยอะๆดาวสูงๆทั้งนั้นไม่ใช่นะครับ ก็แค่เสนอแนวทางของความ คุ้มค่าเท่านั้นเองนะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมว่าผมการันตีว่าสภาพดีนะครับผมดูเองกับมือแบบนี้ผมทดลองขับเองกับมือแบบนี้ผมดูประวัติของรถเองกับมือแบบนี้แล้วผมก็เอามารีวิวแล้วก็เอามาบอกท่านผู้ชมผมก็ต้องมั่นใจในคำพูดของผมด้วยประสบการณ์ นะครับที่อยู่กับรถยนต์มือสองมามากกว่า10 ปีนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับที่ใครสนใจโทรหาผมที่เบอร์ 0915577695 ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์รับสาย 24 ชั่วโมงคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมการันตีครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Camry HYBRID ปี 2018 คันนี้ ดีมากเลยนะบอดี้รอบคันผมดูแล้วนะครับ ภายในก็ดูแล้วทดลองขับก็ทดลองแล้วเป็นรถที่สภาพดีมากๆอีกคันหนึ่งเลยนะครับท่านใดสนใจนะฮะวันนี้ขายแค่ 889,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับท่านผู้ชมเรียกง่ายๆว่าถ้าคุณเครดิตดีๆเนี่ยเอาบัตรประชาชนเข้ามาเนี่ยรับรถกลับบ้านได้เลยด้วยนะครับ คันนี้ผมการันตีคลิปวิดีโอนี้มันคือการการันตีอยู่แล้วนะฮะสำหรับลูกค้าที่รับชมนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอย้ำจุดยืนนะท่านผู้ชมผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะฮะมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ เยี่ยมมากครับคันนี้